ขนาดคิวแรกกันคิวแรกคิวสองตั้งแต่ 2 โมงเช้าเกือบเที่ยงไปเข้าบ้าน
หนูกินอะไรคะ อ่ะแม่ถ่ายวิดีโอนะอ่ะถือดีๆหนูเลือกเอาเลยค่ะ
ถ้าไปสวยก็นั่นจะบอกบายยุคค่ายไหม
หนูเลือกอะไรหนูเอา
อันเจวัดก็ไปฟังเด้เจวัด
หยิบเลยค่ะ หยิบใส่กล่องเลย
บอลในค่ายแบบว่าหมอเขาทำงานในค่ายทหารนะเป็นหมอค่าย
ให้พี่บีมด้วยให้พี่บีมด้วย
แต่ว่าถ้าเขาอยากเร็วกับเฮ็ดที่นี่ของเจวัดเด้
พี่บีมบอกพี่บีมบอกน้องพี่บีมจะเอาอะไร
ไม่เอา
บีมไม่เอา
เพราะว่าเขาว่ามันเขาไปแบบว่าคนเขาอายุหลายเนี่ยคอมันก็บ่มีน้ำมันเขาก็ว่าคอเสื่อมเนาะ
ชิ้นละ5 บาทอะ น่ากินทั้งนั้นเลย
ถ้าเทียมมันก็พามันบ่ล่ะ พาแล้วก็ไปฟัง300 กว่าบาท
เออ
วัน
เริ่มเอาผักแล้วครับ
ครั้งละ
เอาเลยมาค่ะเพื่อสุขภาพของเจนนี่สาหร่าย
วันเว้นวัน
เอาปลาไหมเจน
ของเราไปฟังคนแพ้น้ำ วันนี้ ท่านจมูกอยาก
พอแล้ว
อ่ะ20 บาทพ่อของเจนนี่กินคนเดียว
เราเสียที่จมูกเพราะว่าเราเป็นผู้แพ้
อ๋อค่ะ
น้อยๆแต่ว่ามันสิเจ็บอยู่ตอนเวลา
ไม่เอาค่ะ ไม่เอาวาซาบิไม่เอา
สิ่งบ่เจ็บทั้งคนทั้งหยังนำ
เดี๋ยวถ้าไม่อร่อยเดี๋ยว
ว่าแบบว่าเป็นผู้แพ้
ถ้าไม่อร่อยแล้วพ่อค้าซวยเลยนะเนี่ย
ฟังตรงนั้นเราเป็นผู้แพ้เราก็ฟังจมูกค่ะว่าเราปวดตรงไหนเราก็ฟังตรงนั้นแล้ว ที่เรานิ้วล็อกได้เราไป